อุ้ม ธีราทร บุญมาทัน ถนนนี้ข้าจอง ฟังแล้วอย่าคิดว่าเป็นหนังฮ่องกงยุค เก้าสิบ นะครับ หนังที่พระเอกอย่างหลิวตู้หัวเขาเล่นนะครับ นี่เป็นเรื่องราวของเจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันนะครับ แบ็กซ้ายผู้เล่นวิงเพลย์ของทีมชาติไทย ธีราทรบุญมาทันนะครับ เขาเกิดวันที่ หก กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ ปัจจุบันเจ้าตัวอายุ สามสิบเอ็ด ปี ปัจจุบันเจ้าตัวค้าแข้งอยู่กับทีมเจลีกญี่ปุ่นกับทีมโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับ หลังจากกุนซือเลือดซามูไรนะครับ อย่างอากิระนิชิโนะนะครับ ได้ประกาศรายชื่อ สี่สิบเจ็ด ขุนพล เพื่อไปสู้ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่ ยู เอ อี นะครับ และหนึ่งรายชื่อนะครับ ที่จะขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือเจ้าอุ้ม ธีราทร บุญมาทัน บรรดานักเตะทั้ง สี่สิบเจ็ด คนนะครับ ที่อากิระนิชิโนะได้เลือกเข้ามาเข้าสู่แคมป์การเก็บตัวก่อนตัดตัวไปสู้ศึกฟุตบอลโลกนั้น มันทำให้อากิระนิชิโนะนั้นต้องมีปัญหาขบคิดกันมากมาย โดยแต่ละคนนะครับสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ในต้นสังกัดในศึกฟุตบอลไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ทำให้แต่ละตำแหน่งนั้นเต็มไปด้วยนักเตะที่มีคุณภาพคับคั่ง ทำให้การเลือกใช้นักเตะเหล่านั้นก็ต้องมีการพิจารณากันอย่างละเอียดถี่ถ้วนสำหรับกลุ่มสตาฟโค้ชและอากิระนิชิโนะ แต่พื้นที่หนึ่งตำแหน่งนะครับ ที่บอกได้เลยว่าโดนจับจองไว้แล้วจากนักเตะรายนี้ นั่นก็คือพื้นที่ตำแหน่งแบ็กซ้ายนั่นเอง และอากิระนิชิโนะนะครับ ก็คงรู้เช่นกันว่าพื้นที่ตรงนี้มันน่าจะเหมาะสมกับใครมากที่สุด แน่นอนนะครับ เจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันนั้น เป็นนักเตะที่เต็มไปด้วยประสบการณ์มากมายนะครับ ทั้งการค้าแข้งในลีกไทย รวมถึงการติดทีมชาติไทยมาหลายชุด และการไปค้าแข้งในเจลีกกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอส ฉะนั้นเจ้าตัวนั้นก็คงพร้อมที่จะรับใช้ทีมชาติในพื้นที่ฝั่งซ้ายอย่างแน่นอน ในจังหวะเกมรุกนะครับ เราจะเห็นจังหวะการเล่นที่มองและเป็น character ประจำตัวของเจ้าตัวหลายจังหวะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการหลอกเปิดล็อกเข้าใน แล้วเลี้ยงจี้ไปพื้นที่กลางสนามแล้วจ่ายให้เพื่อน หรือจะเป็นจังหวะนะครับ เปิดบอล long pass ขนานเส้น ให้ปีกวิ่งตัดหรือกองหน้าวิ่งโฉบออกมารับบอล จังหวะเลี้ยงจี้หาวิงแบ็กแล้วทำชิ่งและ speed ไปรับบอลแล้ว cross หรือเทคนิคการเปิดด้วยข้างเท้าด้านในนะครับทำให้บอล curve มีจังหวะการป้องกันของคู่ต่อสู้นั่นเอง แถมประโยชน์จากลูก set play นะครับ เจ้าตัวมีทั้งลูกเตะ corner kick และมีการปั่นฟรีคิกที่หวังผลได้แทบทุกจังหวะ นอกจากประโยชน์การใช้สอยในตำแหน่งพื้นที่ wing play ฝั่งซ้ายแล้ว เจ้าตัวยังเป็น leader นะครับ คอยกระตุ้นคอยสั่งการเพื่อนร่วมทีมตลอดเวลาด้วย ในจังหวะเกมรับนะครับ เจ้าตัวก็หลังจากเสียการครองบอลก็จะเห็นเจ้าตัวนั้นรีบกลับสู่พื้นที่ของตัวเอง รับผิดชอบพื้นที่วิงแบ็กในการป้องกันนะครับ และที่สำคัญคือทุกครั้งที่เจ้าตัวทำเกมรับนะครับ มันเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น และความกระหายในการป้องกันนั่นเอง ในนักเตะรายอื่นนะครับที่อากิระนิชิโนะเรียกมาในชุด สี่สิบเจ็ด ขุนพลนะครับตำแหน่งวิงแบ็กซ้ายก็มีหลายรายนะครับ ทุกคนต่างโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับต้นสังกัดทำให้อากิระนิชิโนะนั้นตัดสินใจเรียกเขาเหล่านั้นเข้ามา แต่สุดท้ายนะครับ ธีราทรบุญมาทันก็น่าจะถูกบรรจุเป็น สิบเอ็ด รายชื่อผู้เล่นชุดแรกลงทำศึกฟุตบอลโลกครั้งนี้นั่นเอง ก็เป็นกำลังใจให้เราขุนพลนักเตะทั้ง สี่สิบเจ็ด คนนะครับ ที่อากิระนิชิโนะเรียกมาในครั้งนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ มีรายชื่อไปร่วมสู้ศึกในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบสองที่ประเทศ ยู เอ อี นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ